มาจากไสครับ
ขอนแก่น
โอ้เพิ่นมาจากขอนแก่นครับ เพิ่นมาศึกษาดูงาน
ขามแก่นพอละ
องุ่นอยู่บุรีรัมย์นี่เป็นจังไดว่าซั่นว่าปาดมาคือดกแถวเพิ่นว่า เบิ่งครับ
โธ่
สายพันธุ์นี่เป็นสายพันธุ์แบล็กโอปอเด้อครับ เด้อ หวานกรอบครับ เจ้าอยากได้ไปปลูกบ่
คนปลูกเฮ็ดจังไดคนปลูกเนี่ย
คนปลูกบ่ได้เฮ็ดหยังดอกครับ
บ่มันกอดกันติคนปลูกนี่
โอ้
คือยังดกคือยังคักแท้
นี่ครับ คนปลูกนี่มันมีวิชาพิเศษอยู่แล้วล่ะครับเออจังได
เนี่ย ว่ามันเวลาปลูกกอดกันที่สะดอก
ปลูกบ่ยากดอกครับ ปลูกบ่ยาก คันพี่น้องผู้ใดเพิ่นเข้ามาชมสวนเพิ่นอยากได้ต้นพันธุ์ไปปลูกก็มีเด้อครับ แนะนำวิธีการปลูกเบื้องต้นให้พร้อมครับ
เป็นก้อนเป็นก้อนอยู่พุ่นน่ะ
เบิ่งครับพี่น้อง
มีแต่แนวเดียว มาเยี่ยมเด้อมาเยี่ยมชมเด้อพี่น้องเอ้ย
ใกล้แล้วครับใกล้แล้ว
สวนหยังก่อนสวน
ตรงช่อนี้ครับป้อมสุวรรณบ้านสวนครับสวนองุ่นครับ
ป้อมสุวรรณบ้านสวนป้อมสุวรรณบ้านสวนสวนองุ่นมากกับบ่ยากดอกมากกับหยังก่อน
อยู่ บ้านศรีสมบูรณ์ครับ หรือว่าบ้านโนนศรีคุณนะอันเดียวกันละครับ
เอาอยู่บ้านศรีสมบูรณ์
ตำบลเสาเดียวอำเภอหนองหงส์จังหวัดบุรีรัมย์ครับ
อ๋อแค่นี้